น เอาฮอตนะ เอาฮอตนะ
ไล่กินมึงเลยแล้วครับ
ลบรถ
ไม่กินแล้วเนาะ
ใจบ่เนี่ย
ไปไกลวะน้อง
ใจบ่
เอา
สามรวมเอารถ นู่นให้กินทั้งพุ่นก่อนน่ะ ให้กินดาบพุ่นน่ะ
เขา
เออสาม
มากนี่เขาบ่เก็ตบ่หลาบเด้อเอา
เขาไม่เห็นบ่
บ่เห็นหลายเทื่อแล้วบ่เฮ็ดซื่อ
ยอมซะบ่ต้องกินนะ
บ่กินแม่นเอาบ่กินไปให้โอกาสเอากินข่อยบ่ยากข่อยให้โอกาสไปเลย
โอ้ ย
เจ้าเจ้าเห็นหยังคุณยาย บ่กินน่ะย่านผิดสามอ่ะ
อืมเอ้ยยังให้โอกาส
เพื่อ
โอ้ยของฮอตเลยนะ
เอาก็กินของวัดแล้ว
เขากินของมาเด้เขาหักคาเขาของมาเด้ เสียสองตัวพุ่นน่ะ
สองสอง
โอ้ยกินของเจ้าของนั่น
ของเจ้าของตาเบิ่งนะเอากินก็กินแล้วแต่เอา
โอ้
กินนอนมา
ย
โอ้ย
โอ้ยอ่อนเลยเนาะ